ไม่รู้ ช้างยิงแบบดื้อๆทื่อๆ
เอา
ลงแบบทื่อๆ
ใจเย็นนะ กำลังเปิดต่ออยู่นะครับผม เครื่องเป็นอะไรเนาะคนยิงแต่เร่งอยู่
เอาล็อกอันนี้ก่อนนะ
มาแล้ว
เพราะใช่ไหมเพราะอย่างนี้คือ ไม่ชอบนะเอาใหม่เนาะ
เปิดแล้วนะครับผม
ใจเย็นเด้อเดี๋ยว โดนสั่งให้อยู่นี่
เราสักครู่นะครับแม่เบนนะครับผมเดี๋ยวเราอยู่กับพี่หนุ่ม พ่อหนุ่มเสกนะครับผม ตอนนี้ อยู่บ้าน มาแล้วนะครับผม บ้านพี่หนุ่มนะครับผม เมตตาได้นะครับผม ใบบุญก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวแม่เบนสักครู่นะครับแม่เบนครับผม แม่เบนเดี๋ยว รอก่อนนะครับแม่เบน เดี๋ยวอยู่กับ พ่อหนุ่มเสกนะครับผม50 มัด แม่แนน เขาบอกพี่ณะยัง เดี๋ยวเอาลงให้ครับผม50 มัดแม่แนนเขาบอกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวสัญญาณมันไม่ค่อยดี
เดี๋ยวลงให้50 มัดครับผม
ยังไม่
เขาบอกว่า50 มัดแม่แนน
ยัง
พี่ณะมองเห็นไหม ไหนผมให้ดูผมดูให้ไหม
ไม่เห็น มันมีแค่ตรงนี้ ตรง
เป่า100 มัดใบบุญ30น้ำฝนลงแล้วน้ำฝนใบบุญอันนั้น40ลงแล้วบ่อทองสายทอง
40 ลงแล้ว
พันล้าน
ลงแล้ว
กล้องเป่าเป่าใบ พ่อเสกใบบุญ50นี่ไง พ่อเสกใบบุญ50ลงอีก50ที่นะ
ถอยรถมา
ไม่อีกอ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวถอยรถขยับรถเข้ามาอีก เดี๋ยวลงของพ่อเสกนะครับผม ของพ่อเสกใบบุญได้อีก50 มัด
ของแม่ไหนเนาะ
แม่แนน
โอ้ขอบคุณมากนะคร
แม่แนนพ่อเจ
ั บ ขอบคุณคุณแม่แนนนะครับ พ่อจี ใช่ไหมแม่แนนพ่อจี
แม่แนนพ่อเจ NJ Farm ครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เฮงปังนางรวยนะครับขอบคุณมากนะคร
ขอบัคุณครับ
บ เอาไปสิครับกันเร็วครับครับ
ไอ้บุญั
คร บโอ้บุญ บุญอยู่หลังนู่น
บุญมานี่เร็วครับเร็ว
นี่เลยจับได้ใช่ไหมได้เลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมลงให้อีก50 มัด
ครับ ครับก่อนครับก่อนครับก่อนเลยครับ
ถอยลงมาถอยไปที่ถอย
เดี๋ยวถอยขยับรถ
ที่มา
ไหนอ่ะบุญ เดี๋ยวไปให้ใบบุญกับน้องใบบัวนะครับนี่
ได้ครับผมตามสบายเลยครับ เอาเตียงนี้ออกก็ได้จะได้ถอยใกล้ๆ
คืออะไร นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ วิตามินซีป่ะ
เอา
อ๋อฟังมาเป็นได้
อ๋อนี่ลงใกล้ๆนี่นะไปทางนู้นนู่นไปทางนู้นนู่นยกเอา
ลาบุญครับก่อนเร็ว ครับก่อนครับก่อนเสียงด้วยเสียงด้วย
เดี๋ยวถอยรถมาก่อน
กำลังเชื่อมสัญญาณเพิ่งได้ครับผม
เลยแล้วรู้สึก เลยแล้ว ปูน เดี๋ยวกูจะย่องนี่ก่อน
มาเยอะ
ไม่ใส่ได้พอดีเลย
ๆอีกพอ ถึงที่เลย ถึงที่เกียจเดิน
เร็วเร็ว
ลงยาก่อนนะครับผม
เร็ว เร็วเร็ว เอา
เพราะ
นี่
พอนะ
กันนาเนื้อ
นะ
กันนาเนื้อ
เจ็บแล้ว
ฮะ
จบแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้วบ่ โอ้
ยังไม่ทันเที่ยงเลย
ฮะ
ยังไม่ทันได้เที่ยงเลย
เนี่ยชีวิตอ่อน
ไปเลยนะ อ๋อไปนะ
มันไม่ต้องคนดี
อ๋อ
ชีวิต
ไม่เอาอะไร
นี่นะไปดิ
อืม
นี่นี่ อ๋อ
อ๋อ รอลำผิดเด้อ
นี่แม่ด้วยดิ
อ๋อ
แม่เขาเป็นเด็ก
ฮะ
นี่เครื่องเจียก็จะยิงเครื่องเจีย
อะไร
ยืม
โอ้ย
นี่ไงตัวอยู่แถวตัวนี่
เนี่ย
นี่20 บาท
ไหน
ใส่ข้าวน้อยเอ
โอ้ยต้องดูหัว
เออชอบตัวเลยเลย
โอ้ย
ไม่ชอบตัวนี้เลยไม่ที่จับผม
เอาไม่ให้เจ้าต้องอารมณ์ก่อน
เออไม่โดนเพราะว่าเอาเลย
อันนี้ครับ50
ของแม่แนนพ่อเจ
เดี๋ยว
เฮ้
โอ้
เออ
คำเบิร์ดคำเบิร์ด
แม่บุญมาจากก่อน
จัดให้แล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผมขอบคุณแม่แนนพ่อเจนะครับผมที่เมตตายาให้
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคร
ใบบุญนะครับผม
ฮะ
ครับผม
ับ
ฮะ
ขอบคุณ
ขอให้
แม่
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้เฮงปังดังรวยนะครับขอบคุณมากนะครับ
เซ็นจบได้กี่ เซ็นจบ จะกี่พืชไปดิ
ขอบคุณครับ
จัดให้แล้วนะครับ
ฮะแม่กี่พืชที่ไปเลย แม่เด่นเดี๋ยวกี่พืชไปเลย
เนี่ย
ทองคำครับแม่
เออ
แม่เอาทองคำยังไม่ได้ครับ
โอ้ยังเหลือ ทองคำ
มาวัดดีนี่
เด้อให้แม่ทองคำไปทองคำครับ
เออ ให้ทองคำได้ครับแม่เน้นพ่อเจครับผมแม่อยู่ไหม
แม่เดี๋ยว
นี่ก็เข้ามาหวา
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับแม่เน้นพ่อเจให้ทองคำ
ครับผม
ทองคำโชว์ด้วย
ได้ครับ
สองอยู่ใกล้ๆ
ครับผม
ย่าอุ่นได้ครับผม
กันเนาะ
ยานอนแซ่บเหรอ
ย่าอุ่นแซ่บๆครับผมให้ทองคำกับแม่ใหญ่ได้ครับผม
อยู่ใกล้กันนี่
อยู่ใกล้กันครับผมให้ได้ครับ
หลังคา ติดกันนี่หลังคาติดกันเลยครับ
นะครับติดกัน
ยาหมดแล้ว
ฮะ
ยาหมดแล้ว
ผมอยู่แล้วนะไป
ฮะหมดแล้วเหรอ
ไหน
เออมันจงที่หรอ
ฮะ
เออหมดแล้ว
หมดตอนไหน
นี่ก็เขาบอกว่ายาหมดแล้ว
แต่ที่นั้นเป็นไหนจะจงที่หรอ
หมดตอนไหนอะยังไม่รู้เรื่อง
ก็นี้มาดูคอมเมนต์ว่าหรือผมตาฝาด
ก็รู้ว่าหมดตอนไหน
เออเต็มรถอยู่นั่น
กระจองไว้แล้วใส่กระจองแล้ว
ก็เต็มรถอยู่นั่น
เออใส่มีคนจองแล้ว
บอกไม่หมดแล้วไอ้ที่ประเสกมั้งหมดแล้วหมดทุกประเสกหรือเปล่า
ไม่มาหมดแล้วหมดแล้ว
เออ
ยาหมดแล้ว
เอา
แม่แนนเหมาหมดแล้ว
โอ้ใช่โอ้งั้นใช่เลยกันใช่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งให้ทองคำด้วยเด้อแม่
เอ้ยแบ่งให้ทองคำด้วย
เนาะ
เอารถเข็นมาเลยโอ้ยังเดี๋ยวก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเออรถเข็นมาเลยดิ
ใจเย็นใจเย็น เอาแม่แนนมาแล้วแม่แนนมาแล้วแม่แนนสวัสดีครับผ
ครับครับนี่ครับ
ม
อันนี้เตรียมเข็นมาแล้วดิ
ทองคำด้วยเด้อคุณแม
ครับทอ่งคำไม่ได้ครับผมให้ทองคำด้วยครับไม่ใหญ่ครับคุณแม่
รอเซ็นอนุมัติครับรออนุมัติ รอ รอติดผนึก
ทำไมถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้ครับผม
บอกรถเข็นมาเลย
เอารถเข็นมาเลยเอารถเข็นมาเลย
เข็นมาเลยนี่แล้ว
ได้หรอไอ้กินเลย
เดี๋ยวรอก่อน
จริงเลย อันนี้จริงเลย
รอคุณแม่
ไม่รู้รออยู่เลย
รอคุณแม่คิดดูก่อนใช่ไหม
รออยู่ให้เอารถเข็นมารอก่อน
ให้คุณแม่คิดดูก่อน
มะพร้าวทองคำ200ครับผมผลไม้5ถุง
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ผม
นู่นทองคำ
ครับผม
ในทองคำอยู่ฝั่งนู่น
ทองคำอยู่ฝั่งนู้นเด้อครับคุณ
โอ้ทางนู้นครับผม
นู่นครับเห็นไหม
แม่เนาะ
นู่นทางนู้นครับผมปันไกล
อันนี้
เห็น
ตะลุน
เคียง
อยู่เห็น
อยู่ทางนู้นยาหมดยาหมดนะครับผมได้ผลไม้แทนเนาะ
ครับผม ปันไกลเคียง
นู่น
ไม่เป็นไร
ครับผม
นู่นครับเนี่ย
เนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
เห็นไหมครับเห็นแต่ขา
นู้นอยู่ทางนู้นเด้อครับผม
นู่นครับผมนู่น
โอเค
ติดกันครับอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันนะครับผม
ครับกราบขอบคุณคุณแม่เนนพ่อเจนะครัับขอให้คุณแม่
ขอบคุณนะคร บผมเอาผลไม้เอาผลไม้ลงเด้อ
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเงินไหลนองทองไหลมาตลอดปีและตลอดไปนะครับกราบขอบคุณคุณแม่เนนพ่อเจนะครับผม
ขอบคุณครับแม่แนนพ่อเจครับแม่แนนครับผมครับเดี๋ยวเอาผลไม้ไปก่อนเดี๋ยวมะพร้าว200เดี๋ยวน้องชายผมมาส่ง
ครับ ครับผมครับผม
ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวให้น้องบูมาส่งนะครับแม่แนนน้ำมะพร้าวนะครับผมอันนี้ก็เอาผลไม้ก่อน
ครับผม
เอาผลไม้หน่อยนะนะ
ไปบุญสมบุญหัวไหนหัวไหนเอ๋เฮ้ยเอาชิมเฮ้ย
เอดอกยวง
ไอ้แกปุ้งหังกระนงที่ตึบบ้า
ฮะ ทุ่งทุ่งทุ่ง
สว่างแม่นเจ๊กี่ถุง
5ถุงผลไม้ 5ถุงหยิบเอาเลย
5 ถุง เรียกกันออเดอร์แล้ว
วัน
เรียกกันออเดอร์แล้ว
เราเปิดบุญ
ยี่เราเปิด
แคปดีเปิดแคปเปิดแคปเลยก็ได้นะ
เปิดแค่เมื่อกี้
เนี่ย
เอ
บันโนกโนกไหน
ตรงนั้นแหละตรงมือนั่นแหละ
เออแบบเตะ
ตรงข้างใน
โอ้
มาเกี่
นั่นแหละนั่นนั่นแหละนั่น
ยบันโนกคนเก่งรถเนี่ย
นั่นแหละนั่น เอามาขอบคุณอีกรอบนึงเอาพี่นาโทรศัพท์มา ขอบคุณแม่แนให้ผมอีกรอบนึง
เดี๋ยว ให้ก็เอาแดงเป็น5ถุง
งานนี้ครบแล้วนะครับผมเนาะ 5 ถุงครับผม
โอเค มาข้างหน้าอีกรอบนึง
แต่มันตั้งด้วยล็อก
โทรศัพท์พี่นามาวะ
เอามาเจอไปมั่งมันดิ้งเปิด
นี่ครับผมได้แล้วครับผม
นี่ครับแม่แนนครับผมส่งแล้วครับผมขอบคุณอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวอ่ะ1
ครับ
2 3
กราบขอบคุณแม่พ่อเจนะครับขอบคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการ เจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับผมตลอดปีและตลอดไปเฮงดังปังรวยนะครับผมกราบขอบคุณแม่เนนพ่อเจนะครับผมที่ให้ความรักความเมตตาทองคำกับแม่ใหญ่นะครับกราบขอบคุณอีกครั้งครับผม
ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ
นี่ รถสิบล้อมันเปิดรถนะมาเจอ
ขอบคุณนะครับผมไปละไม้ไปแล้ว เดินตอกตอกแตกแตกครับผม ยาหมดเลยเด้อคุณแม่ เดี๋ยวมะพร้าวส่งตามหลังครับแม่แนนครับ